สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่จะพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ แถว บ้าน ชัยสถานนะครับ เนี่ยครับ แม่วัดชัยสถานนี่ครับบรรยากาศรอบวัด เนี่ยครับด้าน ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็น กาด ชัยสถานนะครับท่านผู้ชม จุดวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพอการเพาะ ต้นข้าวครับ เดี๋ยวผมกับ เพาะต้นข้าวแบบสมัยใหม่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกับนางกองกำกันครับ เอาไปพอเปิ่นเพาะกล้าเข้ากันครับท่านผู้ชม พอดีผมมาจ่ายตลาดแถวบ้านชัยสถานผมมาหันใช้เออเปิ่นเพาะต้นข้าวเข้าท่าอยู่ครับ นี่คงจะใส่ใน <coughs> กระเป๋านะครับ เนี่ยกับแบบนี้นะครับ ถ้าใส่แบบนี้คิดว่าน่าจะ น่าจะ ใจเครื่องปลูกนะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นข้าว นี่ครับแปลงใหญ่ๆครับ นี่เป็นต้นน้อยๆครับอันนี้เขาถ่าดินะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นข้าวเขาห้องข้าวอย่างข้าวสีม่วงครับท่านผู้ชมนี่ข้าวสีม่วง ข้าวสีม่วงผมว่าล้ำนี้นะครับนี่ครับ สังเกตพอนะครับ ห่างจากท่านผู้ชมก็ประมาณสักเมตรนี่แหละครับนี่หน้าตาของเป็นจีครับ เขาท่านะครับใส่ในใส่ใน กระป๋องพลาสติกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพอครับ นี่ครับบรรยากาศ ถ้าทำแบบนี้ก็เข้าท่าอยู่ครับ เหมาะอยู่ครับท่านผู้ชม เวลาเราเอาไปปลูกนี่ก็ยก ถาดไปเลยนะครับ ยกถาดไปเลยบ่ต้องลกนะครับ อ่าครับนี่บ่ต้องลกอย่างเลยครับ แบบนี้จะง่ายครับท่านผู้ชม ใจพื้นที่บ่หลายครับน้อยเดียวครับเนี่ยครับ <laughs> ถ้าเจ้าสมัยก่อนนี่จะใจพื้นที่หลายครับ นี่ใจพื้นที่น้อยเดียวครับ นะครับบรรยากาศพุ่นครับ <laughs> ท่านผู้ชมที่หันแล้วก็ลองไปใจพอนะครับผมว่า เป็น วิธีการ ปลูกกาเข้าสมัยใหม่นะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามตัวเนอร์ครับสำหรับสารคดีที่ผมมาป้าใส่นะครับ บ๊ายบายครับ